สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพื่อนๆ ผมปิดไมค์แล้วพูดอยู่คนเดียวประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ว่าผมจะทำอะไรนะครับ ผมก็เลยต้องเอาคลิปเนี่ยนะครับมาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องพากย์ตามนะเพื่อนๆนะ <laughs> ผมจะเล่าอะไรให้ฟังไหมคือผมเคยเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยแล้วพูดไปคนเดียวประมาณ1ชั่วโมงเพื่อนๆ คือคลิปผมเนี่ยจะเป็นคลิปที่ออกแนวว่าไม่ค่อยตัดต่อนะ เพราะว่าเวลาผมน้อยนะครับ ผมก็จะแบบสดๆไปเลยนะฮะดิบๆไปเลย ผิดก็คือผิดแล้วไปแก้เอาที่คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆ อันนี้ต้องขออภัยนะฮะนะครับ วิธีการทำงานนะครับอ่ะนะครับ ก็เพื่อให้มันมีคลิปออกไปแหละเพื่อนๆนะครับ ด้วยเวลาที่เรามีงานประจำด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็พูดไป10นาที ยังถือว่าพอรับได้เนาะเพื่อนเนาะงั้นผมเล่นคลิปไปเลยนะครับเพื่อนๆก็คือว่าอันเนี้ยวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะไปทำการ craft อัญมณีตัว top ก็คือ Alexandrite นั่นเองเพื่อนๆนะฮะซึ่งผมเนี่ยซื้อมา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่หลายเดือนแล้วแหละ แต่ว่าเรียกว่ายังไม่พร้อมในทางด้านการเงินนะครับ แล้วก็ ผมยังมีคลิปอีกหลายเรื่องที่ผมต้องทำผมมองว่าเอ้ยยังไม่น่า craft อ่ะcraft ไปก็อาจจะยังไม่ได้ใช้แต่ตอนนี้เนี่ยตัวคริสตัล เรื่องของจะต้องไป craft Aussie เนาะมันจะต้องไปตีพวก spider crystal spider crystal crab อย่างเงี้ย ก็ควรจะต้อง craft ได้แล้วแหละนะครับแต่ความจริงมันมีประโยชน์ตั้งแต่นานแล้วนะตัวเนี้ยเพราะว่ามันสามารถที่จะลดแรง damage เวลาเราไปตี monster ได้ด้วยนะครับตัว Alexandrite ตัวเนี้ยนะครับ ทีเนี้ยผมก็เล่าไปจนถึงว่าผมเนี่ยก่อนหน้าจะมา craft ตัวเนี้ยผมโชคร้ายเรื่องหนึ่งเพื่อนๆคือว่าผมอ่ะจะเอาตัว Aussie เนาะไปทำการผสมพันธุ์เพื่อนๆทีนี้มันเป็นตัวลูกไง ตัวลูกกับตัวลูกผสมกันมันจะหายไป1ตัว ซึ่ง1ตัวเนี่ยคือราคา9ครับถูกไหมเพื่อนๆแต่ทีนี้ผมโชคดีไง ใน drop ที่มันผ่านมา6 drop เนี่ยผมได้ มา4ตัวที่เป็นตัวลูกนะซึ่งเป็นเลขกลับเพื่อนๆเลขกลับนี่มันดียังไงครับคือถ้าเป็นเลข2ตัวท้ายนะแล้วคู่มันเป็นเลขกลับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ เลขกลับเลข2ตัวท้ายคือ15อีกตัวหนึ่งคือ51อย่างเงี้ย โอ้เวลาผสมพันธุ์กันนะเพื่อนๆโอกาสที่มันจะออกเป็น Epic หรือ Legendary เนี่ยมันจะเยอะมากกว่าปกติ นะครับพอดีผมเนี่ยมีเลข1441อย่างเงี้ย ผมมี2คู่เพื่อนๆแล้วกลายเป็นว่าโอกาสในการที่ผมจะผสมพันธุ์ Aussie 2ตัวเนี่ยที่มันเป็นตัวลูกทั้ง4ตัวเลยนะ มันอยู่ที่ประมาณ 20-25% ผมก็คิดในใจเฮ้ยมันจะโชคร้ายขนาดเราจะไม่ได้เลยเหรอมันน่าจะต้องเอาสักคู่ ขอโทษนะน่าจะได้สักคู่นะอย่างน้อยนะ เสียไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะอีกตัวหนึ่งได้เป็น Epic มาก็ยังดีนะครับ นะฮะก็เลยเตรียมของคราฟของอะไรต่างๆไว้ให้มันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆน้ำยาอะไรต่างๆนะให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิ่งไปหามินซูเลยวิ่งไปหามินซูเลยนะครับ แล้วก็ทำการผสมพันธุ์นะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นตามที่เพื่อนๆคิดแหละนะครับก็คือว่า หายไปเลยทั้ง2ตัวนะครับ หายไปเลยหายไปเลยนะครับเพื่อนๆหายแวบไปเลยนะครับ19ครับผมหายไปไม่ใช่สิ18ครับเนาะตัวละ9ครับใช่ไหม18ครับหายแวบนะฮะไปภายในไม่กี่นาทีนะครับ ซึ่งตอนแรกผมจะเอาคลิปนี้ขึ้นนะเพื่อไว้เตือนใจเพื่อนๆว่าคนเราเนี่ย มันไม่ได้โชคดีตลอดแล้วก็อย่าไปหัวร้อนผมนี่ พอเกิดเหตุการณ์นี้ผม ใจเย็นเลยนะผมหยุดก่อนพักก่อน อย่าหัวร้อนถ้าหัวร้อนเนี่ยเดี๋ยวได้จ่ายเงินเพิ่มแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมได้ไปถอยออซี่มาผสมพันธุ์กันอีกนะหรือไม่ก็ต้องผสมต่อเอาจะเอา epic ให้ได้จะเอา epic ไม่ได้ ผมไม่แนะนำนะเพื่อนๆเงินทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อย่าไปใจร้อนนะฮะ มันคือการลงทุนมันเหมือนการเทรดหุ้นการอะไรอย่างเงี้ยอะไรเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะใจเย็นๆก่อนนะครับเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมามาตั้งกลับมาตั้งสติก่อน นะครับ นะครับอันนี้ผมกำลังเดินมานะครับแล้วก็ น่าจะกำลังอธิบายอะไรบางอย่างนี่แหละนะครับ <laughs> ไปหา Mira ละนะครับ ว่าผมเนี่ยจะ craft ตัวนี้ชื่อว่า Quantic Jewel เรียกว่าเป็นระดับ top จะเรียกว่า top แต่ความจริงเรียกว่า top ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าแต่ละตัวมันก็มี จุดประสงค์ของมันเป้าหมายของมันเนาะอย่างเช่นเราอยากจะได้ เรียกว่า Fire Damage ที่เป็น skill เราก็ต้อง craft Inferno Jewel นะครับ เราก็ต้องแต่ละตัวมันก็มีข้อดีของมันแหละนะครับแต่ไอตัวเนี้ยก็เรียกว่ามันมีราคาแพงแล้วก็มันมีข้อดีในเรื่องของ Crystal Shield นี่แหละที่มันสามารถมีแรงสะท้อนกลับไปตี monster ได้นะครับรวมถึงสามารถที่จะลดแรง damage เวลาที่ monster ตีกลับเรามาได้ นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของคนที่จะเป็นนักล่า monster นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาลุ้นนะ ว่าผมจะได้ Attack 3ถึง5เนี่ยจะได้อะไรนะแล้วก็ Crystal Shield เนี่ย1หรือ2แล้วก็มันสามารถไล่ Random Modifier เนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับลุ้นว่าจะเป็นอะไรนะครับก็เรียกว่า นะฮะ50ลูมินะครับปลาก็เพิ่งตกไปฮะบอกตรงๆว่าขนหน้าแข้งเนี่ยไม่เหลือแล้วนะฮะร่วงไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ ผมก็เนี่ยอันนี้ผมเกริ่น เนี่ยจากภาพนะจากวิดีโอตัวเนี้ยผมเกริ่นไล่อธิบายไปเรื่อยเพื่อนๆความจริงไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆความจริงคือตื่นเต้นตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่า ลุ้นน่ะแหละลุ้นมากๆเลยเพราะว่าเนี่ยมีแค่ 1,000 ชิ้นนะที่เป็นแบบเม็ด Alexandrite แบบเต็มเม็ดเลยนะตัวเนี้ยผมไปซื้อมาตอนราคา 1,300 เพื่อนๆซึ่งตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะ 1,300 นะคือผมอ่ะซื้อตั้งแต่สมัยยัง craft ไม่ได้เพราะผมเดาแล้วแหละว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันต้อง craft ได้เนี่ยแล้วผมก็พามาดูเมกาแลนด์นะบอกว่าตอนนี้ราคาถูกสุดนะมันอยู่ที่ 2,000 นะฮะเพื่อนๆที่อยาก craft แบบมีฟอยล์ด้วยแวบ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 เงี้ย ก็ต้องจ่าย 2,000 นะเริ่มต้นนะแล้วไปจ่ายค่า craft อีกไปจ่ายค่าไอตัวแร่ตัวอื่นอีกนะฮะก็ 2,000 บวกๆนะถ้าได้ op ดีๆก็โชคดีไปนะครับ ก็ขายได้ราคาดีนั่นแหละนะครับ ทีนี้นะครับ ไม่ต้องเป็นฟอยล์ก็ได้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยาก craft จริงนะเอาเศษมารวมกันแล้วก็อย่าไปยึดติดมากผมบอกนะอย่าไปยึดติดมากเอาว่า ให้คุณสมบัติมันดีอ่ะมันก็ดีแล้วแหละนะครับอันนี้มันเรียกว่าเป็นเรื่องของความชอบแล้วกันเรียกว่าแบบคนที่เขาแบบ insane อ่ะเสพติด <laughs> ผมคนนึง <laughs> นะครับไม่งั้นคงไม่มาทำคลิป Morning Moon ขนาดนี้เนาะนะครับก็เรียกว่า insane ในระดับหนึ่งแล้วกันนะเข้าสายเลือดเลยนะ ชอบรักเกมนี้แหละนะครับก็เลยต้อง อัญมณีตัว top เราก็ต้องขอตัวฟอยล์เราไปเล็งไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วว่าสุดท้ายมันต้อง craft ได้เราก็ซื้อไว้ก่อนเลยตอนนี้ยังมี Blue Diamond ยัง craft ไม่ได้ ใครอยากได้ไปสอยมานะครับ ราคาก็น่าจะ เรียกว่า น่าจะ ไม่มิตรภาพกับเราเท่าไหร่นะราคาน่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นนะผมบอกเลยนะต้องมีนะต้องมี <laughs> นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ craft กันไปเลยนะครับ นะ ตอนนี้ใจผมเต้นตึกตักตึกตักแล้วนะแต่พอดีตอนนี้รู้แล้วไงว่าผมได้อะไรก็เลยแบบเสียงน้ำเสียงอาจจะไม่ตื่นเต้นนะแต่ตอนที่10 นาทีแรกผมนี่แบบโอ้โห เสียงสั่นนะเสียงสั่นเลยนะครับ ยึกยักจะกดเอ๊ะกดไม่กดนะกดไม่กดนะกดดูดีไม่ดีเอ้ยกดดูเอ้ยไม่กดดีกว่าอะไรเงี้ยลีลานะครับเพื่อน โป๊กหัว <laughs> สุดท้ายนี่ได้ op ดีมากๆเพื่อนๆโอ้เรียกว่า op ดีไหมดีถือว่าพอใจนะพอใจเพราะว่า Lightning Damage เนี่ยบวก5เนี่ยสูงสุดเลยนะครับ Crystal Shield ถึงแม้จะเป็นบวก1อ่ะก็ถือว่ายอมรับได้นะผมไม่ reroll ละตัวเนี้ยถือว่าโอเค Cold Resistance อีกคือผมเป็นสายค้อนอยู่แล้วไงเพื่อนๆนะครับอ้าวก็ไม่ใช่ดิ Cold Resistance Magma Golem มันต้อง Fire เนาะ Cold Resistance นี่มันต้องไปสู้กับใคร ลืมนะครับไม่เป็นไรแต่ตัวสุดท้ายเนี่ย increase โอกาส drop legendary material เนี่ย by 4% เนี่ยโอ้โหตัวนี้เนี่ย ถูกใจถูกใจนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยอยากได้ Golem Heart มากๆเลยนะครับอยากได้ Golem Heart มากๆนะฮะ นี่นะวงให้ดูนะครับแล้วผมก็น่าจะพาเพื่อนๆไปดูตัว white paper นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ white paper <laughs> white people นะไม่ใช่ white paper นะครับของ Crystal Shield นะครับ ก็คือว่า Cold Damage โอกาสที่มันจะ attack กลับไปนะฮะหา monster เนี่ยของเลเวล1ก็คือ 4 นะครับ ที่มันจะตีกลับไปได้หา monster นะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงๆนะครับ มันก็จะแรงที่ตีกลับไปที่ monster ก็จะมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสด้วยนะ ที่จะลดความเสียหายได้รับแรงค่าความเสียหายเนี่ยลงครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็สะท้อนความเสียหายหา monster ได้ด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ skill เนี้ยดีมากๆนะครับ ทีนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดู Jewel ว่าไอ้ Random Modifier ที่ผมได้เนี่ยโอกาสมันกี่เปอร์เซ็นต์มันคือ 5%เองนะแต่ผมได้แค่ 4 นะ คือตัวล่างสุดเลยมันมี 4-6 ไงเนี่ย4ผมได้แค่ 4 นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วอะได้ option นี้นะครับ นะครับ แล้วก็เนี่ยตัว Drop Legendary แล้วก็ตัวที่น้อยที่สุดที่หายากที่สุดนะ คือสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ Damage 2 ถึง 4นะฮะเพื่อนๆ ตัวเนี้ยโอกาสเกิดแค่ 2%เอง ใครได้นี่ถือว่าโชคดีมากนะครับ เพราะว่ามันบวกให้นิดๆเลยนะฮะ ก็คือ 2 ถึง 4 เลยนะฮะ value ของdamage physical damage นะครับ ซึ่งผมได้ 5%นี่คือถือเป็นตัวรอง top นะ ก็ถือว่าโชคดีละ โชคดีมาก โชคดีมากแหละนะ ก็ถือว่าล้างกับ ถามว่าล้างกับออซี่ออซี่ที่เสียไปได้ไหม ผมว่าล้างกันได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมเอาเม็ดนี้ไปปล่อยนี่ก็ แพงแน่นอนนะแพงแน่นอน แค่ราคาตัวฟลอยของ Alexandrite นี่ก็ ขายกันอยู่ที่ 2,000 บาทใช่ไหมในออฟผมจะใช้ได้อีกนะครับ เพื่อนๆก็ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะเพื่อนๆไม่ขาย <laughs> นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม นะครับอันนี้ผมกำลังเลือกว่าผมจะใส่อัญมณียังไงดี คู่ไหนเซตไหนดีนะฮะให้มันแบบว่า โอเค แรงตีมันเยอะๆหน่อยนะครับ มันจะได้ทานเลือดน้อยลงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนับขวดเลือดด้วยนะ รู้สึกว่าผมตอนสุดท้ายของคลิปเนี่ย ผมจะลืมนับขวดเลือดไปนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะพูดแทรกคลิปเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกผมจะ นาทีที่13มั้งผมจะมาจับตัวเองได้ว่าผมลืม พูดนะ เดี๋ยวแล้วผมพูดไปตอนนาทีที่13เดี๋ยวให้คลิปมันเป็นคนพูดแล้วกันนะเพื่อนๆเสียงอาจจะเบาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมอาจจะเร่งเสียงหน่อยนะครับ จากคลิปมาเนาะเพื่อแบบมัน จะได้แบบ ได้ยินชัดเจนขึ้นนะครับ ผมคำนวณเรียบร้อยแล้วว่าต้องจัดชุดอย่างนี้แหละก็คือผมเอาตัว อัญมณี สาย Chaos ใช่ไหมสายโค ออกใช่ แต่ผมนั้นได้ resistance ที่เป็นโคมาเนี่ยเนาะ นะครับ มันก็เลยขัดกันนิดนึงนะครับในเรื่องของ option หนึ่ง option นะครับ อ่ะไปลุยกันเลยนะแต่ก่อนไปลุยเดี๋ยวผมไป ซื้อเลือดก่อนไปเติมเลือดก่อนเพราะว่ากลัวมันจะไม่พอเดี๋ยวไม่พอขึ้นมาก็ นะครับยาวอีกคลิปยาวอีกนะฮะครับ เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มรู้ตัวแล้วว่าผมลืมอัดนะครับ อันนี้กดผิดนะเพื่อนๆนะครับ ลืมกดเปิดไมค์ นะครับเริ่มเอะใจเฮ้ยทำไมไมค์มันเป็นสีเทาวะ <laughs> นะครับ เริ่มคิดตอนนี้เริ่มคิดเฮ้ยเอาไงดีเราจะพูดใหม่ตั้งแต่ต้นเลยไหม ไม่น่าจะไหวนะเหนื่อยเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ยังไม่รู้ตัวมั้งเนี่ยยังคิดอยู่ตัดสินใจอยู่ว่าไหนๆก็เล่นปิดไมค์ไปให้มันจบๆเลยแล้วกันแต่มาคิดอีกทีอย่างน้อยก็ช่วยลดเวลาเราอีกสักนิดนึง ภาคกดเปิดไมค์แล้วกันแล้วก็พูดไปอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆอันนี้พอดียังไม่มีขวดนะมึนเบอร์กำลังเบอร์อยู่ทำอะไรไม่ถูก เดินหา NPC คนน้นคนนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ นะฮะ คือเรียกว่ามึนคิดอะไรไม่ออกลืมเปิดไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวให้เสียงที่ผมพูดต่อเลยแล้วกันนะครับ
ครับเพื่อนๆแหมเมื่อกี้ผมลืมเปิดไมค์ ผมพูดอยู่คนเดียวครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อนะพูดคนเดียวก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ช่วงนาทีก่อนหน้านี้นะตั้งแต่13นาทีแรกเนี่ยเดี๋ยวผมพากแบบไอ้นี่นะเพื่อนๆพากแบบ <laughs> ตามภาพเรียกว่าภาพแบบตามภาพนะเพื่อนๆนะครับ พูดอยู่คนเดียวแหม ก็พูดได้นะครับ ลืมเปิดไมค์ฮะลืมเปิดไมค์ นะครับ เพิ่งมาสังเกตอ้าวคุยคนเดียวตั้งนานนะครับเพื่อนๆคงจะงงอ่ะนะฮะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเมื่อกี้ล่าสุดก็คือผมบอกเดี๋ยวผมจะไปตีบอสให้ดูเพื่อนๆเพราะว่าผมได้ออฟที่ค่อนข้างจะดีนะครับได้ออฟที่ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ โอเคนะครับเราจะไปตีบอสกันเราจะไปตีแมกมาโกเลมนะฮะครับ เพื่อนๆดูนะ30หินเต็มเลยนะครับใครอยากมาช่วยผมเล่นก็ <laughs> มาช่วยเล่นได้นะ เล่นไม่ไหวและเล่นไม่ทันนะครับ เราจะเข้าจนกว่าจะเจอนะครับ ไม่เจอปุ๊บออกเลยนะ นะครับ เราไม่เสียดายหินเพราะหินเราเต็มเสมอนะครับ มีเวลาเล่นน้อยครับ ต้องยอมรับช่วงนี้นะครับ ก็งานเยอะนะ แต่ก็พยายามทำคลิปออกมานะครับ พยายามทำคลิปออกมา มันสนุกฮะ ทำคลิปแล้วสนุกนะครับ อ้าว อุ้ย ฟุกเจอพอดีเลยเพื่อนๆ แม่ ติด Crystal Shield มาด้วย ทีเนี้ย ผมว่าเราน่าจะใช้ เลือดน้อยลงนะ จัดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ป้าบ โดน 30 โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันอัดหนักเหมือนกันนะ
1ขวดใหญ่นะครับ
เมื่อกี้อัดไป 80 กว่าเลยเหรอ นะครับ เอาชัวร์ไว้ก่อนนะเพื่อนๆ ป้าบ
1ขวดเล็ก
ถ้าแบบเนี้ย ดีใช่ไหม เพราะว่าอะไรนะ มันคือการเขาเรียกว่า
2ขวดเล็กเพื่อนๆ1ขวดใหญ่2ขวดเล็ก
สะท้อนกลับ โจมตีด้วย cold damage แบบสะท้อนกลับนะครับ เมื่อกี้ก็เหมือนไปตีตัว Magma Golem เพิ่มให้นะครับ มันโดนเราฟาดไปนะครับ จัดอีก โอ้โห นี่ใช่ไหม ฟาดไปเลยนะฮะ ฟาดกลับไปนะครับ ดีเนาะ มันเป็นการ ช่วยเรา ทุบ Magma Golem อันนี้เหลือเลือดเท่าไหร่อ่ะ ผมต้องเติมอีกเท่าไหร่ อ๋อ ต้องเติมอีกแหละนะครับ ยังไม่พอ อุ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
3ขวดใหญ่5ขวดเล็กแล้วนะครับ
แต่ลดแค่4เองนะเพื่อนๆ <laughs> ตีเขากลับเนี่ย ลดแค่4เอง แต่มันก็ยังดีเนาะ ก็ยังดีนะ น่าจะตีอีก2ครั้งนะเพื่อนๆ 87 มันตีไม่ถึงนะ 87 เนี่ย นี่ อันนี้คือการที่เราโดนแค่ครึ่งเดียวเพื่อนๆ โอกาสเกิดคือ 15% เอ๊ะ ใช่ไหม ผมน่าจะให้ข้อมูล อย่างนี้ คือเมื่อกี้ โอกาสเท่าไหร่ผมขอโทษนะ ไม่มีข้อมูล <laughs> แต่คือเมื่อกี้คือเหตุการณ์ที่ผมรับแรงตีมาแค่ครึ่งเดียว นี่ไง เห็นไหม เขาบอกว่า รับมาแค่ half 41 แปลว่ามันตีผมมา 82 นะครับ ผมรับมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราไม่รับหมด คนละครึ่ง โครงการคนละครึ่งนะครับ <laughs> ผมตีอีกทีเดียวเขาก็ตายแล้วสิ งั้นผมก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วเนาะครับ
ครับก็สรุปนะครับใช้เลือดไปทั้งหมด4ขวดใหญ่6ขวดเล็กครับเพื่อนๆ
อะไรวะ โอ้ไม่มีนี่เลยอ่ะ Golem Heart อ่ะ อุตส่าห์ใส่มาทั้ง Fortune Jewel นะครับ เนี่ย drop โอกาส drop Golem Heart คือ 1% แล้วอ่ะ แล้วก็อุตส่าห์มีตัวนี้ด้วยนะฮะ Legendary Material บวก 4% เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น 1 กว่าๆ ก็ยังไม่ยอม drop ให้ผมนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ อ่ะ ตีตุนโชว์หนึ่งที เห็นไหมนี่ อ่ะ ว่า มัน เจ๋งแค่ไหน นะครับโอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปพากย์ไอ้ส่วนตอนที่ผมลืมเปิดไมค์นะแล้วเดี๋ยวผมเอาไปคลิปขึ้นนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับก็ใช้เลื่อนน้อยลงนะเพื่อนๆครับ โอเคครับสวัสดีครับ